ของ Peachyou ด้วยครับ สวัสดีครับ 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 โอเค วันนี้เราทำหลายหน้าที่ทำหลายหน้าที่ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆ Candidates ของเราก่อนดีกว่านะครับว่าอ่าทุกคนอาจจะเจอน้องๆมาแล้วหลาย ๆ งานนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นงานเปิดตัวที่ว่ามีน้องๆของเราด้วยทั้ง สิบเอ็ด คนเลยอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ตรงนี้อาจจะรู้จักน้องๆ แต่ว่าบริเวณห้างๆข้างหน้าอาจจะไม่รู้จักน้องๆทำให้ทุกคนตรงนั้นได้รู้จักอ่ะแนะนำตัวก่อนเลยจ้าฝั่งนู้นเลย
สวัสดีค่ะเมพิมค่ะ สวัสดีค่ะเมพิมค่ะ สวัสดีค่ะมาตี้ค่ะ สวัสดีค่ะมิกาค่ะ สวัสดีค่ะจินจินค่ะ สวัสดีค่ะจุ๊บแค่ะ สวัสดีค่ะเชอรีนค่ะ สวัสดีค่ะแตงกวาค่ะ สวัสดีค่ะแนนค่ะ สวัสดีค่ะนานาค่ะ สวัสดีค่ะจีค่ะ
สวัสดีครับตุ๊กครับ เย้
โอ้โห
โอเค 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 ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรารู้จักน้องๆแล้ว แต่ว่าเรามาถามความรู้สึกกันดีกว่า ว่าตอนนี้น้องๆเป็นยังเป็น Candidates อยู่ทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับอ่ะอยากถามน้องๆนะครับว่าจากวันแรกในงานเปิดตัวครั้งแรกนะครับ กับ After Class Story และงานวันนี้มีความแตกต่างกันไปไหมแบบว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแล้วแบบว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างอ่ะน้องเชอรินน้องเชอรินจ๋าเป็นยังไงบ้าง
โห หนูรู้สึกแตกต่างกันมากจากงานเปิดตัววันแรกนะคะ เพราะว่างานเปิดตัววันแรกเนี่ยคือยังไม่มี stage เป็นของตัวเองเลย แต่วันนี้คือหนูได้ขึ้น stage เป็นของตัวเองแล้วยังแถมมีเพลงใหม่แล้วมี เอ็ม วี แล้วด้วยทุกคนตื่นเต้นมากรอดูกันนะคะ
อ่ารอดูรอดูเลยนะครับอ่ะมิกาล่ะมิกามิกาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกแตกต่างมากค่ะ เพราะว่าวันแรกอะคือเราไม่รู้จักใครเลย แต่วันนี้ทุกคนรู้จักแล้วมั้ง
อ่าวันนี้วันนี้ก็อาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่ามารู้จักได้กับหนูที่เลนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้ววันนี้ ใช่ แล้ววันนี้สำคัญคือเรามีเพลงใหม่ชุดใหม่
อ่า
เอ็ม วี ใหม่คือเลิศ
อ่าโอเคต่อไปต่อไปต่อไป